สำหรับคลิปนี้เป็นพลังงานของผู้ที่มาเห็นคลิปนี้โดยตรงเลยนะคะว่าคุณกับคนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ในการดูคลิปนี้เนี่ยความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือไม่ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้เลยนะ ที่มาดูคลิปนี้ไพ่มี Wheel Fortune โอเค มีช่วงเวลาของพลังงาน Divine Timing ไพ่มี2เหรียญมันมี energy ของการหมุนเวียนอยู่ตรงนี้ในพลังงานดวงไพ่มีการมองหาและรอคอย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นรักทางไกล หรือเป็นคนที่มีความห่างกัน หรือแม้กระทั่งคือเป็น energy ของคนที่รอการกลับมาอีกครั้ง มีโอกาสอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ Love Oracle กับไพ่พลังงานของ energy คำตอบหน่อย Divine Timing พลังงานของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับใครบางคนอะรอจังหวะเวลาที่ใช่อยู่ สัญญาณมันชี้ไปในทาง yes เพราะฉะนั้นคือนั่นหมายถึงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากๆ และต้องรอให้เวลาที่ใช่เกิดขึ้นในอนาคตและกลับมา